สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาทดสอบ Resistance พัดลม Blower Air ของ Jeep ZJ นะครับ ของใหม่เป็นงานไต้หวันนะครับ จากทางร้านเรานะครับ Baanjeepcharan สามสิบเจ็ด ครับ จะใช้อยู่ใน ZJ นะครับ บางคนก็บอกว่าปี เก้าเจ็ด ขึ้นไปนะครับ แต่ก็แล้วแต่นะครับว่ารถของท่านใช้รุ่นไหน ก็ก็ดูตาม ตัว resistance ตัวเดิมนะครับ ตัวนี้จะมาปลั๊กมันก็จะตรงนะครับ อันนี้ปลั๊ก input นะครับ มาจากตัว ปรับ แอร์นะครับ ปลั๊กจะเป็นสีเทาๆนะครับ อันนี้ปลั๊ก output ที่ไป blower นะครับ ก็จะควบคุม speed มาจาก สวิตช์นะครับ ของเดิมก็คือใช้แทนตัวที่เป็น resistance เบอร์เจ็ดนะครับ ซึ่งของเก่าอาจจะหายากแล้วนะครับ แล้วก็แพงนะครับ อันนี้ของคันนี้ ก็ยังใช้งานปกตินะครับ ของรถเราเองนะครับ รถของทางร้าน แต่เราจะทดสอบว่า ของใหม่นะครับ จากไต้หวัน นะครับ ที่มีรับประกันเนี่ย ใช้งานได้ไหมนะครับ เดี๋ยว ทดสอบกันนะครับ ขอประกอบแป๊บหนึ่ง ตอนนี้นะครับเราก็ได้ประกอบตัว resistance นะครับ ของใหม่ นะครับ เข้ากับตัว รถแล้วนะครับ ของเก่าก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ก็ทดสอบโดยการบิดกุญแจนะครับ บิดกุญแจออนนะครับ แล้วก็ลองเปิด ไม่ต้องสตาร์ทรถนะครับ ก็จะมีพัดลม ก็คือลมจาก blower มาครับ ปรับ speed high low ได้ นี่คือ high สุด คงได้ยินเสียงลมในคลิปวิดีโอนะครับ อ่า ก็โอเคนะครับ ก็ใช้งานได้นะครับสำหรับตัว resistance ของใหม่นะครับ นะครับ ปิดแล้วก็ดับ นะครับ เปิดใหม่ เปิดแล้วก็ติดทันทีนะครับ โอเคนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปทดสอบ Resistance นะครับ งานจากไต้หวันครับ ทดสอบนานไม่ได้นะครับ เพราะว่า ตัวนี้จะร้อนนะครับ มันจะมี heat sink เข้าไปอยู่ในระบบ อันนี้เราไม่ได้ต่อ นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปจากเรานะครับ บ้านจี๊ปจรัญสามสิบเจ็ด นะครับ อะไรจี๊ปตัวไหนหาไม่ได้ลองสอบถามเข้ามานะครับ ตัวนี้ทดสอบเรียบร้อย ขอบคุณมากครับ